สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ตุ๊กเข้ามาในตัวเมืองพิจิตรพลาซ่า มาซื้อของค่ะ แล้วเพื่อนๆแม่ตุ๊กจะพามาดูอะไรสักอย่างนั่นก็คือโอ้โหด้านหน้านี่ ด้านหน้านี้นะคะ คนเต็มเลยค่ะ แล้วก็เยอะมากคนเยอะมากน่าจะเป็นอะไรเป็นผลไม้อะไรสักอย่าง ราคามันแบบเหมือนเจ้าของสวนมาเองเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ คนเยอะมากนะคะ นี่อะผลไม้ที่เขาแบบมายืนรอกันเป็นแถว มาดูกันค่ะ โอ้โห ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท ส่งทั่วไทย โอ้โห มาดูค่ะ โอ้โหคนรอเยอะมาก
ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท
คนเยอะมาก
หมอนทองโลละ89 บาท ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท
เป็นภูเขาเลยค่ะ ไซส์น่าจะเป็นไซส์คัดแบบลูกใหญ่มากเลยค่ะ ตกไซส์แบบคล้ายๆว่ารุ่นตกไซส์อะค่ะ มันใหญ่มาก แล้วภูใหญ่มากเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ อันนี้เขาป้ายน้ำยามาแล้วนะคะ ป้ายน้ำยามาแล้วอีกประมาณ2 วัน ไม่เกิน3 วันสุกแน่นอน ใหญ่มาก อันนี้ดิบอยู่นะคะ ดิบอยู่ค่ะ อุ้ยดูภูดิ โอ้ยยังใหญ่เลย นู่นกองเป็นภูเขา มันคล้ายๆว่ามันตกไซส์อะค่ะ ไซส์ยักษ์ ไซส์ยักษ์เลยค่ะ ภูใหญ่ไอ้รุ่นนี้น่าจะไปนอกไม่ได้เพราะมันใหญ่เกินนะคะ นี่ค่ะ หรือเป็นที่เขาต้องออกข่าวหรือเปล่าที่มันแบบเก็บหนีน้ำฝนอะไรเงี้ยนี่ค่ะ ดูคนค่ะ ดูคน โอ้ต่อแถวกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้คนเยอะกว่านี้นะคะ โอ้ น่าสนไหมน่าสนไหม
89 บาท ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท ทุเรียนหมอนทองโลละ
อันนี้120 89 บาทน่าจะอยู่ด้านในสีเหลืองนู่นแหละค่ะนู่นคนซื้อเยอะๆนู่นนะคะ เขาเข้าแถวรอเลยนะคะ
ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท ทุเรียนหมอนทองโล
คนเยอะมากเลย ตอนนี้อยู่ที่นี่เซ็นทรัลพลาซ่านะคะ จุดขายอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกใหญ่ๆค่ะ โอ้โห คนเต็มเลยค่ะ ก่อนหน้านี้คนเยอะกว่านี้อีก เจดา ทุเรียนเจดา TikTok
สี่ลูกเขาให้70เลย
นู่นเหรอคะโอ้4 ลูก 70นู่นนู่นอยู่นู้น โลละนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดู ไปกันค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ไปดูใกล้ๆกันเลยวิธีการขายของเจดาเขาเป็นไง ไปดูกัน นู่นเจดาเขาอยู่บนรถนู่นนะคะ
ทองโลละ89 บาท ทุเรียนหมอนทองโลละ89 บาท
โอ้ย มาดูนี่นี่การันตีเลยนะ เหล่าดารา ที่มาซื้อกันนะคะ นะคะ น่าสนค่ะน่าสนทุเรียน โห ไม่รู้ว่าจะเละหรือเปล่านะ นู่นเจ๊เขาอยู่บนรถนู่นนะคะ นู่น อันนี้บรรยากาศการขายทุเรียน ไปเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อกันขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ใครที่สนใจมาไวๆนะ อยู่ที่เซ็นทรัลพิจิตรค่ะ เซ็นทรัลพลาซ่าพิจิตรนะคะ